ขยับมาดูปัญหาเรื่องปุ๋ยกันบ้างเมื่อวานกิฟเล่าไปนะคะว่าเกษตรกรก็หนักใจทีเดียว ผู้นำเข้าก็หนักใจ เพราะว่านำเข้ามาช่วงนี้ก็ต้นทุนสูงนะคะล่าสุดกรมการค้าภายในก็ไฟเขียวแล้วค่ะให้ปรับขึ้นราคาปุ๋ยได้หลังประชุมหารือกับสมาคม3ฝ่ายแต่ว่าต้องเป็นไปตามต้นทุนจริงเท่านั้นค่ะ อธิบดีกรมการค้าภายในนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมก็ประชุมร่วมกับ3สมาคมผู้ผลิตผู้จำหน่ายแล้วก็นำเข้าปุ๋ยเคมีค่ะโดยยืนยันว่ามีปุ๋ยเพียงพอสำหรับฤดูกาลเพาะปลูกที่จะเริ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ โดยได้เตรียมการนำเข้าเป็นระยะแล้วก็สั่งซื้อล่วงหน้าทำให้ครึ่งปีแรกจะไม่มีปัญหาปุ๋ยขาดแคลนค่ะ แต่ทางผู้ผลิตก็แจ้งว่าการนำเข้าปุ๋ยช่วงนี้มันมีอุปสรรคจากเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนก็จะต้องหาปุ๋ยจากแหล่งใหม่มาทดแทนด้วย ขณะที่ต้นทุนต่างๆก็สูงขึ้นด้วยค่ะดังนั้นกรมการค้าภายในจะพิจารณาให้ปรับขึ้นราคาปุ๋ยได้ตามต้นทุนจริงแต่จะต้องไม่เป็นภาระกับเกษตรกรมากจนเกินไปนะคะ การอนุญาตให้ปรับราคาปุ๋ยก็ทำให้เอกชนเนี่ยมั่นใจในการนำเข้ามากขึ้นทำให้ปุ๋ยไม่ขาดตลาดก็คาดว่าฤดูกาลเพาะปลูก4เดือนตั้งแต่พฤษภาคมจนถึงสิงหาคมนี้ความต้องการใช้ปุ๋ยจะอยู่ที่ 2,500,000 ตันค่ะ สำหรับเรื่องนี้ฝั่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะสั่งให้ติดตามราคาปุ๋ยรายวันหลังทราบว่ายังมีปัญหาจัดหาปุ๋ยเข้าประเทศแล้วก็ให้เตรียมแผนรับมือสถานการณ์ในอนาคตด้วยถ้าเกิดว่าสงครามรัสเซียยูเครนยืดเยื้อเกิน3เดือนหรือว่าสถานการณ์รุนแรงขึ้นค่ะ